สวัสดีครับ มื้อนี้ ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนจะพามาชม ตุ้มตอนองุ่นที่สั่งมานะครับ ตอนนี้ก็แตกตา เกือบหมดแล้วครับ ตอนนี้แตกตาเกือบหมดแล้ว คือแตกยอดมาทุกต้นแทบทุกต้นแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับ อันนี้ชุดนี้6ต้นครับ6ต้นแตกหมดแล้วครับนี่6ต้น สั่งตุ้มตอนเสียบยอดนะครับ บ่แม่นพร้อมปลูกแล้วครับเด้อนี่ เสียบยอดมาชำเอาเองครับ เสียบยอดแล้วก็มาชำ เพื่อที่จะให้แตกตาครับนี่เห็นบ่ครับ แตกทุกต้นนะครับนี่ แตกตาดีครับนี่ แตกยอดออกมาแล้วครับนี่ ต้นนี้ล่าสุดครับนี่ นี่ครับ แตกแล้ว แต่ว่าแตกช้าจักหน่อยก็ถือว่าแตกครับ คือระยะเวลากะ19มื้อแล้วครับนี่ ลง ส่งมาให้วันที่12นะครับ ลงปลูกวันที่13ครับ13เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็วันที่3ครับ วันที่3แล้วนะครับ นี่ก็ แตกเกือบหมดครับ เหลือบ่ทันหมด เหลืออยู่อีก4ต้นนะครับบ่ทันแตก สั่งมา30ต้นนะครับ เหลืออยู่4ต้น ตอนนี้ก็แตกไปแล้ว26ต้นครับนี่ ต้นนี้ก็แตกครับ อันนี้ปลูกลงดินเลยครับบ่ได้ลงถุงชำครับปลูกลงดินเลยครับ แตกยอด เด็กสวยงามครับ สวยงาม ต้นนี้สวยงาม แตกมาได้สวยงามครับ นี่ อันนี้ลงดินครับ ลงดิน นี่ครับ อันนี้ก็ถดใส่ถุงชำไว้ครับ อันนี้เหลืออยู่4ต้นครับท่านแตกรอครับรออยู่ มื้อนี้ออกช้าจักหน่อยครับ ก็ถือว่า ได้เกือบ 100% นะครับ สั่ง30ต้นนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่4ต้นนะครับ รอรุ่นอีก4ต้น ถ้าเอามาแล้วก็อย่าลืมลิตาอัน ตอปลาออกเลยครับเด้อเพราะบ่งั้น ตอจริงยอดจริงจะบ่ออกนะครับ เราต้องเก็บออกครับ ที่แตกออกมาเป็นตอปลานะครับต้องเด็ดออกเลยครับ เนี่ยครับ เด็ดออกเลยครับนี่ ถ้าแตกออกมาอย่างที่เด็ดออกเลยครับเป็น นี่ครับ มันแตกออกมานี่ นี่ครับจังซี่นะครับนี่ อันนี้เป็นตอปลาครับ ถ้าเห็นแตกออกมาแบบนี้เด็ดทิ่มเลยครับนี่บ่ต้องเอาไว้ครับ เพราะว่าเอาไว้เดี๋ยวอาหารจะบ่ไปเลี้ยงยอดจริงครับนี่คือยอดจริงครับ นี่ยอดจริง ยอดองุ่นนะครับ S48 สั่งมาทั้งหมด30ต้นนะครับนี่ สั่งมาทั้งหมด30ต้นครับเป็นต้นตอนนะครับ ตุ้มตอนเสียบยอดนะครับบ่ทันได้แตกตานะครับ เอามาเลี้ยงเอาเองครับมาเลี้ยงให้แตกยอดเองครับ ก็ถือว่าได้เกือบ 100% ครับเหลืออยู่4ต้นรุ่นอีกครับ4ต้น ถ้า4ต้นนี่แตกออกมาหมดทุกต้นก็แสดงว่าครบทุกต้นนะครับ100ต้น ถือว่าได้30ต้นครบสมบูรณ์ครับได้ครบ 100% ครับ นี่ แตกเกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่4ต้นนะครับ สั่งมาทั้งหมด30ต้นนะครับ S48 แตกไปแล้ว26เหลืออยู่4ต้นครับ อันนี้ ปลูกลงดินเลยครับ นี่ ปลูกลงดินแบบนี้เลยครับ ของผมนี่บ่ได้ใส่ไม้เสียบครับบ่ได้ไม้เสียบใส่เชือกผูกเลยครับ นี่ใส่เชือกผูกเลย เขาว่าลมพัดเดี๋ยวต้นโยก ต้นมันจะใหญ่ซ่าครับ บ่ต้องไปย้านครับว่าใหญ่ซ่า นี่ครับผมปลูกไว้มีแต่ใส่เชือกครับบ่ได้ใส่ไม้เสียบครับ ใหญ่คือกันครับ ต้นนี้แฮ่งใหญ่ครับต้นนี้นะครับ แล้วแต่คนครับแล้วแต่ ผมใส่แบบนี้ครับบ่ต้องไปหาไม้ยากครับมีเชือกเอาเชือกเลยครับเชือกผูกเลย ผูกไว้แล้วเวลานั้นก็ บ่ได้ใช้ผ้ายางผูกครับ จับเกี่ยวเลยครับเกี่ยวขึ้นเลยครับ เกี่ยวขึ้นกับเชือกเลยครับคือกับ ปลูกถั่วเนี่ยครับ เกี่ยวขึ้นเลย เอาแบบนั้นเลยครับผมเกี่ยวขึ้นเลยครับ เอาแบบง่ายๆครับบ่ต้องไปคิดยากครับบ่ต้องไปคิดว่าโอ้ยเชือกผูกแล้วมันสิบ่ใหญ่บ่งามนะครับ ลมพัดโยกแล้วบ่งามครับเฮาคิดมากไปครับบ่ต้องไปคิดมากครับเอาแบบง่ายๆนี่ครับ นี่ครับ เชือกผูกแล้วครับนี่ นี่ครับเชือกผูกแล้ว นี่ครับเชือกผูกแล้ว นี่ต้นนี้ผมปลูกมีหน่วยนี่ก็เชือกผูกคือกันครับต้นนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วครับนี่ 2-3 พวงนี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ก็ใส่เชือกผูกครับ เดี๋ยวก็ใหญ่ครับบ่ต้องไปย้านว่ามันสิบ่ใหญ่ครับ นี่บ่ทันได้ใส่ดึงขึงลวดครับบ่ทันได้ใส่เชือกครับ ต้นนี้ก็แตกแล้วครับนี่แตกซ่าจักนิดนึงนี่ครับ เริ่มแตกออกมา ถือว่า ได้เกือบ 100% ครับ30 ต้น แตกยอดไปแล้ว 26 ต้นเหลืออยู่4ต้นนะครับ ถือว่าแตกได้ดีครับเฮ็ดปลูก ชำได้ดีแล้วปลูกได้ดีครับแตกแทบทุกต้นครับ นี่ ต้นนี้แตกได้สวยงามมากเลยครับ ยอดอวบครับพุ่งพร้อม พุ่งพร้อมครับยอดอวบ นี่ครับปลูกแบบนี้เลยครับ ลงดินเลย นะครับ อันนี้ ปลูกแกมกันครับเห็นบ่ใกล้ๆกัน ประมาณ2 คืบครับต้นนี้ ห่างกัน2 คืบครับ นี่ ต้นนี้เป็นองุ่นที่ ซื้อมากินเป็นเม็ดนะครับมีเม็ดเลยเอาเม็ดมาชำครับเม็ดมาเพาะนะครับ เหลือต้นเดียวครับ ที่แรกเหลือ2ต้นต้นหนึ่งตายครับบ่รู้คือกันสาเหตุ ต้นนี้เหลือต้นนี้ครับต้นนี้เริ่มใหญ่ครับใหญ่มากแล้วเริ่มใบเริ่มใหญ่แล้วครับนี่ นะครับปลูกเป็นพันธุ์ ว่ามันแซ่บก็เลยเอามาเม็ดมาเพาะครับ บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังนะครับต้นนี้ ว่าจะได้เป็นพันธุ์หยังยังบ่รู้ต้องรอใหญ่กันครับนี่ หน่วยใหญ่ครับพันธุ์นี้ผมเอา ลูกค้าเอามาซื้อมากินครับลูกค้ามากินออกสีดำครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะครับเพิ่นซื้อมาจากตลาด มีเม็ดผมก็เลยเอาเม็ดมาเพาะนะครับ เอาเม็ดมาเพาะได้2-3ต้นตายไป2ต้นครับเหลืออยู่ต้นเดียวนี่ครับงาม น่าจะได้ครับต้นนี้ บ่นั่นนะครับเพาะเม็ด จะได้เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ต้องรอเบิ่งอีก1 ปี จะโตไปขนาดไหนครับในต้นนี้ ครับ ส่วนมัดไส้มัดนี่ก็ เลี้ยงกิ่งกำลัง งามครับกำลังงาม แต่ก็มีหน่วยอยู่ครับมีพวงใหญ่อยู่ครับพวงใหญ่ถือว่าพวงใหญ่ นี่ครับ พวง ไส้มัดครับนี่ไส้มัด นี่ครับใส่มัดคัดนี่ครับพวงใหญ่อยู่ครับนี่ ต้องห่อแบบนี้นะครับเด้อ นกยังกินบ่ได้ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ต้องไปกางมุ้งครับพวงใดมีก็เอาถุงมาห่อเอาเลยครับ นี่ กางมุ้งกับกันแมงนำครับแต่ว่ามันข้างบ้านเนาะครับมันกว้างครับ ก็บ่รู้ไปแอบจั่งใดครับก็เลยบ่แอบปล่อยแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ องุ่นมือใหม่หัดปลูกนะครับปลูกมาได้2 ปีแล้วครับ ได้กินนะครับต้นนี้มีดอกแล้วนี่ นี่แต่ก็มันมีดอกพอมันนี่ครับ แต่ว่าบ่เอาไว้ครับมันจะเฮ็ดให้ ต้นใหญ่ช้าครับคันมีลูกคันเลี้ยงลูกนำมันต้นใหญ่ช้าครับ ก็เลยจะบ่เอาไว้แล้วครับรอบนี้พอแล้วต้นนั้นเอาไว้บ่ใหญ่ช้าใหญ่ช้าครับบ่เร็ว เนี่ยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อ จะ ไปถึงไหนแล้วนะครับทำองค์การทำองุ่นนะครับสวนองุ่นข้างบ้านนะครับ ทำสวนองุ่นข้างบ้านตอนนี้จะเป็นสวนองุ่นเลยครับข้างบ้านปลูกไปแล้ว30ต้นเลยครับเด้อ อีกพวงหนึ่งท่านในห่อครับไปเบิ่งพวงนั้นพาไปเบิ่งพวงนั้น พาไปเบิ่งพวงนั้นมาในห่อครับ ไปดูพวงนี้ยังไม่ได้ห่อครับผม พวงใหญ่ครับพวงใหญ่ นี่ครับพวงนี้ พวงนี้ใหญ่มากเลยครับว่าท่านในห่อเลยครับพี่ ว้าว พวงใหญ่มากเลยครับ นี่ บ่ได้ซอยครับนี่บ่ได้ซอยเลยครับใหญ่มาก เดี๋ยวต้องหาเอาถุงมาห่อแล้วครับ พอเริ่มนั่นแล้วเดี๋ยวก็จะสุก ประมาณ น่าจะหลังเมษาครับสุกน่าจะหลังเมษาสุก นี่ครับ มดแดงเยอะครับนี่ครับมดแดง จะได้หายามาฉีดครับ นี่อันนี้ผักตบครับผักตบ ครับจอกแหนครับนี่ เขาจกขึ้นจากคลองครับ จากคลองแล้วเริ่มเปื่อยแล้วครับจะเอามาใส่ ปลูกองุ่นนะครับ ไปส่งน้ำแข็งมาก็แวะเก็บมาก นี่ครับเอามามือละซ้ำนี่แหละครับ นี่เอามาปลูกเอามาเห็ดทำที่ปลูกองุ่นกับแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แตกแล้วครับ แตกแล้ว ต้นนี้แตกสวยงามครับนี่ สวยงาม ปลูกทุกที่ที่ว่าง ฝนกำลังจะตกครับมืดมากแล้วครับ